นะครับเทสงานนะครับปิด3เอี่ยวนะครับพยายามจะไม่ให้เอี่ยวกับ3มาพร้อมกันนะครับ เราจะใช้ให้แบบว่ามาคู่ก็คู่3คู่เอี่ยวไปเลยนะครับก็จะขยันคู่ไปในตัวนะครับ เป๋า2เปิดแรกนะนี่แค่น้ำหนักแรกๆนะ นี่เต้นรัวหน่อยนะครับ553นะครับ มี3จะไม่มีเอี่ยวนะครับ จะลองเทสไม่มากนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเวลาส่งของ3 4 5นะนี่แรงมาอีกหน่อยนึง6 5 3อยากให้มาคู่ประคองจานให้เป็นพื้นราบนะครับให้เป็นแนวแบบตรงๆนะครับตรงๆนะครับ ยกเบาๆนะครับมันเป็นงานของมันเองนะครับ มาคู่แน่นอนนะครับเผลอๆหลุดมาตองแบบนี้นะครับ นี่นะครับออก11นะครับประมาณนี้เนาะ ถ้ายกแรงนะครับ ยกแรงก็ถือว่าใช้ได้ไม่ตีไม่มีติด3เอี่ยว นะครับไม่มีติด3เอี่ยวถือว่าใช้ได้นะครับ นี่นะครับ จะออกทางด้านสูงนะครับ ถ้าต่ำก็จะต่ำแบบคู่ๆนะครับจะไม่แบบ1 2 3 2 2เอี่ยวอย่างนั้นก็แทบจะไม่มีนะครับไม่มีเลยนะครับจะออกทางสูงมากกว่านะครับถือว่าเป็นไฮโลที่ดีนะครับไม่ตายต่ำ นะครับงานตัวนี้นะครับ เป็นงานขยันคู่11นะครับปิด3เอี่ยวนะครับสั่งเฉพาะนะครับเป็นลูกชุดพิเศษนะครับสั่งขึ้นงานโดยเฉพาะ ท่านอื่นอยากได้ปิดหน้าไหนก็สามารถสั่งเข้างานได้เช่นกันนะครับ แล้วก็อยากได้ลูกขาวลูกใสลูกสเก็นนะครับก็สามารถเข้างานได้เช่นกันนะครับติดต่อกับช่างนะครับข้อมูลการติดต่อก็อยู่ที่หน้าเฟซนะครับกดเข้าไปแล้วกดลิงก์สีฟ้าก็ได้แล้วจะได้แอดคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเต่าขยันคู่11ปิด3เอี่ยวนะครับจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ